ชาวอำเภอนะครับอุทุมพรอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตเสียงประชาสัมพันธ์ตามสายนะครับ วันนี้บริษัทเพื่อนแท้เงินด่วนนะครับมีโอกาสมาประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ของอำเภออุทุมพร บริษัทเพื่อนแท้เงินด่วนนะครับมีโอกาสมาประชาสัมพันธ์ในพื้นที่นะครับขออนุญาตแจกใบปลิวนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนนะครับทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียน วันนี้บริษัทเพื่อนแท้เงินด่วนนะครับขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับกับสินเชื่อเงินทุนแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับสนองโครงการรัฐนะครับลดปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ อยากทำมาค้าขายนะครับไม่มีเงินทุนหมุนเวียน ขออนุญาตแจกใบปลิวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ วันนี้บริษัทเพื่อนแท้นะครับเปิดสาขาใหม่นะครับอยู่ที่ในเมืองศรีสะเกษนะครับฉลองเปิดสาขาใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไปใช้บริการนะครับ วันนี้เรามีรางวัลใหญ่มาให้ลุ้นจับรางวัลกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวี 32 นิ้วนะครับกับของเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมายนะครับ